สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเกาะสนามรายงานข่าวพิเศษกับดิฉันขวัญฤทัยทองคำวันนี้เราอยู่กันที่โรงยิมเนเซียมหนึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลากับงานกีฬาดอกปีบเกม ดิฉันจะพาทุกท่านไปติดตามบรรยากาศการแข่งขันกีฬาแบดมินตันจะสนุกดุเดือดแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ในแมตช์ที่เราไปเก็บภาพ เป็นการแข่งขันระหว่างคณะศิลปศาสตร์และคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ นักกีฬาทั้งสองฝ่ายต่างทุ่มเทเต็มที่ในการแข่งขัน แม้จะมีหลายสนามแข่งขันพร้อมกันในโรงยิม แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความเข้มข้นและความมุ่งมั่นของผู้เล่นแต่ละทีม การแข่งขันดำเนินไปอย่างเร้าใจ ก่อนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จะเป็นฝ่ายเฉือนชนะคณะศิลปศาสตร์ไปได้ในที่สุด แม้จะเป็นเพียงหนึ่งในหลายแมตช์ของวันนี้ แต่เกมนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจและสปิริตของนักกีฬาจากทั้งสองคณะอย่างชัดเจน
วันนี้รู้สึกยังไงกับการแข่งขันบ้างคะ
ตื่นเต้นแล้วก็ง่วงนอนค่ะ
ก็ตื่นเต้นใช่
แล้วเตรียมพร้อมมายังไงกับการแข่งบ้าง
ก็ซ้อม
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 ซ้อม
ซ้อม
นอนให้พอ
ซ้อมกับนอนให้พอแต่อาจจะนอนไม่พอ
แล้วมีแข่งรอบต่อไปไหมคะ
มีค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกพี่เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม้วันนี้จะเป็นการรายงานข่าวจากสนามเพียงวันเดียว แต่การแข่งขันก็ยังคงดำเนินต่อไป อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาทุกคนด้วยนะคะ เกาะสนามรายงานพิเศษวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ดิฉันขวัญฤทัยทองคำขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ